สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะวันนี้ก็ได้เวลาทำกับข้าวเหมือนเดิม วันนี้น้องแนนนำเสนอเมนูอะไรเนาะนี่ วันนี้เป็นเมนูที่น้องแนนเลือกเองเด้อจ้ะ
ผัด พริกเอ็ดผัดปีกไก่ใส่ใบโหระพาจ้ะ
ช่วงนี้มาบ่อยนะปีไก่ ใส่น้ำมัน ให้ร้อนเหมือนเดิมจ้ะ
อันนี้ก็เป็นพริกแห้งแล้วก็ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงกับกระเทียมนะจ๊ะตำปนกันนะจ๊ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะจ๊ะตำหยาบๆ
พริกแห้ง ตะไคร้ กระเทียมนะจ๊ะ เนื้อพริกจะหยาบๆนี่ด้วยจ้ะนี่ อันนี้ไม่ได้ใช้พริกแกงด้วยจ้ะนี่ ใช้พริกแห้งตำกับพวกกระเทียมแล้วก็ใบตะไคร้ หัวข่าเอ้ยไม่ใช่โอ้ตะไคร้โอ้ โยก็แนะนำผิดแนะนำถูกอยู่นี่แหละจ้ะ
พอพริกแกงหอมๆแล้วก็เอาปีกไก่ลงไปผัดนะจ๊ะ
กลิ่นหอมมาแล้ว เมนูกับข้าวมันพี่โยก็เดี๋ยวจะหลากหลายนะจ๊ะ มีทั้งกับคงกับข้าวที่ไปหามาเองมีทั้งกับข้าวที่ซื้อจากร้านค้าเอามาทำ แล้วแต่วันไหนจะสะดวกแบบไหนนะจ๊ะ แต่วันนี้พี่โยกินนอโจต้มกับน้ำพริกกะปิกับโรงพยาบาลเนี่ยยังอร่อยจะให้น้องกับโรงพยาบาลตำน้ำพริกกะปิ
ผัดปีกไก่เนื้อเริ่มตึงๆแล้วก็ปรุงเครื่องไปเลยนะจ๊ะ มีผงนัว รสดีจ้ะ เป็นน้ำตาลตัดนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะ น้ำปลา ใส่น้ำเดี๋ยวไปหาเอาฝาหม้อมาปิดอุไว้ให้ ปีกไก่เปื่อยนะจ๊ะ
เดี๋ยวปิดฝาก่อนจ้า จ้าน้องปีกไก่ก็ สุกเลยเด้อจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยจ้ะ
แล้วก็เอา ใบโหระพาใส่เลยจ้ะ จ้าเสร็จแล้วจ้ะ กินข้าวด้วยกันเลยจ้า
มาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อจ้ะนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มาจ้ะมาดูเมนูวันนี้มีเมนูอะไรดึงน้อนี่
ผัดปีกไก่ใบโหระพาจ้าแล้วก็มะเขือสดจ้ะแล้วก็พริกฟ้าผงจ้ะ มากินข้าวด้วยกันเลยจ้า
มากินข้าวกับน้องแก้มดิจ้า มากินข้าวกับน้องแก้มดิจ้า
ปลาหมอพิษ ปลาหมอเขา
แกงโอ้ตัก
มา
สวัสดี
วางทาน
เด้อจ้าเด้
จ้า
เจ้าของ
อ
มาจ้ะมากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะ
อะไรไม่ขบ
มันหอมกระเทียม
มาแซ่บ
ก็หอมกระเทียมมาไว้ขอบจานเจ้าของก็ได้
ให้แม่
ฮัดกินน้องเกมฮัดกินด้วยลูก
แม่
ใหญ่แล้ว
อืม
โยกับน้ำพริกผักเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ น้ำพริกถ้วยเก่ากับผักสดนะจ๊ะ คำเล็ก อืม ฝนก็ทำท่าจะตกแต่ก็ไม่ตกนะจ๊ะนี่นะ
สองวันร้อนร้อน
ก็ยังร้อน
ๆก็มีเด็ดไม่จะมีจากค่ะ มันเป็นคำ มันเด็ด ความเป็นมันเกิดธรรมดานะ เดี๋ยวนี้เด็ด ข้าวคำน้ำกิน อันนี้คือน้องแก้ม
ไม่ใช่ไปกินข้าวสองคำ
อืมช้อนติด
น้องเคสไข่
ไม่แพ้
เด็กหญิงไข่เจ๋นะ
หนูชื่อเด็กหญิง มายาดูนก็คือ
กินปีกไก่ก็ต้องหยิบเอาแหละจ้ะเพราะมีกระดูกมีอะไรได้
อืม
เหลือแต่ก็คือ เออเอาละ
ดีจ้ะ
ไปไม่ได้
ได้ขึ้นไปไม่ได้ค่ะ
ความขี้เกียจ น้องแก้มเป็นคนที่ขี้เกียจขยับตัว
นะตัวละ
หนูเริ่มจะกินเป็นหมูแล้วหมูไม่ยอมขยับตัวอืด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 
ใช่อันนี้ก็จะลุกนี่ แต่ว่าเรื่องกินนี่สปริงตัวยิ่งกว่าสปริงอีก
ดึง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 
เมื่อกี้ ตกไปแล้วรอบนึง
มะเขือก็อ่อนดีจัง แซ่บเลย แล้วก็ไม่เรียก เอฟ ซี อะไรกินข้าวเลยเด้อ
เรียกแล้ว
เรียกทีเดียวหายเงียบ
ของ เอาละนำมันฮุกไปก่อน เดี๋ยว
นั่งก้มหน้าก้มตากิน
ก่อน
รุยอย่างเดียว
อะไร
เห็นไหม
หนูบอกว่าเขายังกินมันกินได้มันเก่ง
พยายามมากินข้าวมากินกันน้องแกนจ้า
อืม
พร้อมๆกันจ้าบอกกัน มีอะไรมาแบ่งน้องแก้มกินมั่ง
โอ้โห เทสแต่สูครับ
<laughs>
เออจะ เอฟ ซี ดูไว้ด้วยจ้ะนี่ ใครว่าน้องแก้มกินเผ็ดไม่ได้เป็นไปไม่ได้เด้อจ้ะ
อาหารถูกปากยังไงกับเพชรต่อสู้ค่ะ
สู้ตายค่ะ ไอจะเป็นเมนูที่ถูกเหงือก
หมดไปแล้วหนึ่งปี
น้ำก็ยังเปรี้ยวเลย ฝนติดตกกลางคืนหรือเปล่า ทางบ้านทางโรงพยาบาลเลงไหมหมดต้นเตียงกูต้นตี
อันนี้อาจจะเม็ดดอก
อ่า
น้องจะใส่น้ำท่วม
อ่าไป แล้วเมื่อวานนี่ก็ท่วมนะ อาจารย์บอยยัง นั่นมา ถ่ายมา ประวัติหนามไหลจุกจวกจวกเลย
เพราะว่าอย่างนาบ้านก็ยังไหวอ่ะ
มาเองน้ำท่วมไหม
อืม
ความคิดบ้านเองสิน้ำท่วมไหม บ้านเองสูง
เรามาท่วมจริงๆก็ท่วมกันเลย เห็นมีปลาทิวปีนั่นยังหมดจะไป
บ้าน
มานาบ้าน
ที่จะทำขนมมาเองมันจะท่วมเข้าไปในครัวเหมือนบ้านเองเลย สำหรับลูกน้อยนอนเล่นน้ำในครัวเลย
ระบายไม่ทัน
อยู่ตามกับเขาไง บ้านเป็นเขาถมดินแล้วก็ต่างกับพงกำแพง
อืม
ก็ไหลลงจากถนนมานี่เนาะ
เป็นหนูหนู
มันก็เลี้ยวเข้าบ้าน
เป็นหนูหนูก็เล่นเหมือนกัน
บ้านยายมาเขาในครัว
เสียงแบบเขาทำทีหลังเปิดบ้านเขามาทำหลังเขาทำสูงกว่า
ก็ต่อเติม
ใช่
ของเองดีขึ้นไม่ได้
นี่เนี่ยก็ดีขึ้นไม่ได้
ของเองบ้านรถ
นี่มันจะทุบทำใหม่เลย
ของเองบ้านรถต่ำ
ต่อเสาขึ้นได้ ต่อเป็นเล็กขึ้น แล้วก็เทพื้นขึ้น
มันจะได้อันนี้
จะได้เราทำไงเราขยายให้มันสูงกว่า
นี่ก่อนที่หัว
เสียดายเสียดายที่ปูกระเบื้องอะที่เสียดายมัน ปูดูกับจะตัก
ใช่แล้วขยะที่หัวหมดแล้ว
เออแม่มาใส่ก่อไฟ
ฮะ
แม่มาใส่ก่อไฟ
ขอราคาที่ตู้ไว้ก็ไป มาจุดไฟก่อน
ขอสุกก็น้ำมันเก่า น้ำมันเก่าที่ไม่ใช้แล้วเราก็เอามา สุกเรามาจุด แล้วก็เอาถ่านวางอ่อนๆติดไม่ต้องใส่ไม้
กระดาษทิชชู่ทำมาจากอะไรไม้
ก็จะ
กระดาษ
เยื่อไม้นั่นแหละ
จากไม้ไงหรือไม้ยุค่า
อ่าเงินทุกวันนี้เองไม่ให้ สมมติคือมาก
เยื่อไม้
เนื้อไม้อะ
เหลือไม้
อืม
กระดาษทุกชนิดนั่นแหละลูกทำมาจากต้นไม้มันนั่นแหละ
แต่ถ้าเป็นเอ
กระดาษที่หนูเขียนหนังสือนี่ก็
อันนี้ อันนี้เขาเรียกไม้หินอ่อนทำมาจากไม้
ปูน
แม่เขาเรียกไม้หินอ่อน
แต่มันมีหินนะ
หมา
ไม้หินอ่อนไม่ใช่ไม้หินอ่อน
มา
เด็กหญิงเจ๊ไข่ ไหนไปทั่ว
เวลาคืออะไรเขียนไม่ชอบเผื่อไม้หินอ่อน
โอ้ วันนี้อร่อยแมรี่ก็ยังเพิ่มข้าวด้วยกัน
พอต้นคำก็รู้จะตึ๊ดตึ๊ดตัดตึ๊ดตัด
เริ่มสู้ไม่ไหวแล้วล่ะ ไป
รู้ไม่ใช่ตู้
สู้ไม่ไหวแล้วล่ะ
อะไร
โดนมาติดเต็มๆเลยเมื่อกี้
ดีแล้วแหละยอมแพ้ซะ จะได้ไม่เปลือง ยอมแพ้ไหม
ไม่เอาเขาอะเอาแต่อันเนี้ย
โอ้ เอามันไม่ได้เผ็ดเลยลูก
กิน
อะไรขึ้น
นี่เด็ก ยาจำผิดเด็กกิน ทั้งเกลียดหลง
ไปกินมาก็เริ่มออกร้อนปากอยู่แล้วจ้ะ
เขาอ่อนชอบเนี่ย
แล้วไม่ได้เผ็ดแล้วมันออกร้อนขอบปาก
กินปลายมันหนึ่งแกง เดี๋ยวเที่ยงเลย
เออหนูจะแข่งกีฬาวันไหนเนี่ย
ซุกเริ่มเลยว่าซุกเลย
เออหนูเต้นวันไหนใช่
จะเต้นแล้วเนี่ย
เป็นลีดแล้วก็เปิดงาน
อืมนี่
ไหนไปดูก็แล้วแต่สิให้ยายไปเรียก
ใส่ยา
ที่ทำไมตัวจะหนีไหม ต้องหาจุดให้ได้เลย
ว่าเดี๋ยวคงจะได้เป็นกันออกคนหนึ่ง ครูบอกว่าใครไม่มีผู้หญิงอ่ะใครไม่มีกีฬาอะไรเลยครูจะจับไปมี
พูดเฉยๆดอกหนูสงสัยตรงโต๊ะเกียรติอะ
ดูคนนู้นน่ะ รีไทยไว้
อ่ะเปิดเอ้ย
เด็กซื้อไว้นี่โอจินนั่นไว้นี่
วิด
เด้งตัวไหวนี่
วิดบุ่มไว้ไหมน่ะ
นะ หนูลองชอบรีดเป็นสีเลยไม่ได้ชอบเลย
อืม
ก็ดูหุ่นนู้นเดี๋ยวมันไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวนี้ใครเลยสอบ
แต่คือจะหุ่นเพียวๆนี่
มันดูหุ่นมันดูหากระปุกอันนี้ดูบ้าน
เต้นเปิดงานนี้มีคนนึงที่เป็นเพื่อนหนูได้อะตอม
เต้นเพลงอะไรเงี้ย
เรียนทหาร
ฮะ
ทหาร
เป็นดินของกูนี่ อันนี้เป็นดินของกูนี่
ทำไม่ได้แล้ว
ร้อนได้เดี๋ยวจะ แหมอิ่มน้ำตัว
เพชรด้วย เพชรขอบปาก
จะท่อมกับเลี้ยงแต่ม้าบ้านอื่นมาคืนทุกวัน
ถึงว่าฉันวางไว้มันขึ้นไปแล้วนี่
ไปเห็นแบบมันขึ้นเนาะ
คืนลอยคืนมากินพุงอะไรอยู่ เราไปอะไรวะลากลงไปข้างล่างนะกัดกินบนตลาดเลย เอาอะไรทับอะไรเทือนมันก็กระชากกิน
ต้องทำกระท่อมสูงสูง
สูงก็โลดได้มั้ย
เห็นโจกเขาเนี่ยมันมันขึ้นได้โจกบันตะเปิ้ลเห็นไหม
เนี่ยสูงสับนี่
แล้วใครจะขึ้นไปนั่ง
โอ้ ใครจะขึ้นไปนั่ง โอ้ยเนาะ
ทำมา ทำมา
นุ้ยขึ้นไปนั่งไหมล่ะ
สาวโตะลองเหรอคนเนี่ย
ลองขึ้นให้ดูก่อนเดี๋ยว
ได้ ไม่อ่อน
เตะไปทั่ว
ทำบันไดขึ้นเอาบันไดหนูวางเลยขึ้นขึ้นขึ้น
ต้นกาก็ไหนไม่มา
ได้ไปไหนทำงานมันไปละ
เจ
ไปนอนอยู่ในบ้านเฉย
มันไปไหนกัน
ไปสมการ
มาง่ายกันไหน
หลายกัน
ปะเส้นผ่านอลูมินอนอะไรเซตอน
ก็แม่ไม่สามารถกัน ว่าจะไปยิง เซเว่นน่ะ
ไม่รู้
ต้องฟัง
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะก็พามาดูสูตรการไอ้
ปากปากสีนะ
ผัดพริก ใบโหระพาปีกไก่นะจ๊ะ
ปากแดงไหม
พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ
ปากแดงไหม
เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
อะไร
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
รักกันทุกคนค่ะ
รักเด้อจ้า